มึงบอกว่าสหรัฐแถลงยุบพรรคก้าวไกลเสี่ยงบั่นทอนประชาธิปไตยไอ้ส้มกระดีกระดาบอกเอาเว้ยสหรัฐอยู่ข้างกูเว้ยรอผลระยะยาวได้เลย ไอ้ด้อมกีบบอกว่าไอ้ด้อมกีบโพสต์นะฮะไอ้ด้อมกีบโพสต์ว่าสหรัฐแถลงยุบพรรคก้าวไกลเสียงบั่นทอนประชาธิปไตยใครไม่อายกูอายเหมือนลากไปตบกลางสี่แยก ลากไปตบส้นตีนอะไรมึงไปบอกไบเดนนะฮะมึงไปบอกไบเดนปล่อยตัวคนที่หมิ่นไบเดนก่อนที่มึงจำคุกมัน8 ปีอะ อย่างนี้มึงบั่นทอนประชาธิปไตยหรือเปล่า พรรคมึงโทรข่มขู่ไบเดนมึงตามไปยิงถึงบ้านอะ ว่าคนอื่นไม่ดูตัวเองนะฮะทำไมต้องดูตัวเองด้วยอะครับ ก็พรรคมึงมีนโยบายก็พรรคมึงมีสันดานตรงที่ว่าก่อนที่จะโทษคนอื่นให้โทษตัวก่อนที่จะโทษตัวเองให้โทษทำไมไม่ลองโทษคนอื่นก่อน ทำไมเหรอครับผมมันเป็นยังไงเหรอครับ ผมไม่ใช่คนดีหรอกครับแต่ผมก็ไม่ใช่สสครับ ผมสามารถไปเต้นบนโต๊ะและกระเด้าเสาได้เพราะผมไม่ใช่สสครับ ผมสามารถพูดตัวเลขผิดๆถูกๆได้นะครับแต่ผมก็พูดนอกสภาผมไม่เอาไปพูดในสภาหรอกนะครับ ผมสามารถเมาตีลังกาโชว์สาวได้เพราะผมไม่ใช่สสครับ ผมไม่จำเป็นต้องวางตัวเองให้ดูดีครับเพราะกูไม่ใช่สสกูไม่ใช่สังกัดพรรคไหนครับ เพราะนั้นมึงเป็นสสเนี่ยนะครับกูไม่สามารถฝากประเทศไว้กับคนที่แม่งนะฮะไม่ได้มีความเตรียมพร้อมในการอภิปรายนะอภิปรายงูงูปลาปลาแล้วท่องมานะข้อมูลต่างๆก็ไม่มีนะฮะเถียงเรื่องพลังงานก็ฟังไม่เข้าใจพอฟังไม่เข้าใจก็บอกว่าฟังมาตั้งนานเพิ่งเข้าใจว่าท่านพีรพันธ์กำลังแก้กฎหมาย อ๋อที่เหลือมามึงไม่เข้าใจเลยก็นั่นแหละมึงโง่ไง นะฮะเพราะนั้นเองเนี่ยนะครับนะฮะมึงอย่าเอากูไปเปรียบเทียบกับสสพรรคมึงเพราะกูไม่มีสถานะเป็นสสครับนะฮะกูสามารถที่จะไปเมาที่ไหนก็ได้ครับโดยที่ไม่ต้องเดือดร้อนใครครับถ้ากูเดือดร้อนใครกูก็แค่รับผิดชอบตรงนั้นเอง แล้วกูก็ไม่เคยเมาถึงขั้นขับรถชนคนครับ ถ้ามึงจะเชียร์พรรคที่มันเป็นอย่างนี้นะฮะที่มีทั้งมาเฟียเก็บตรงเก็บตังเก็บทรงเก็บสวยนะฮะมีสมาชิกพรรคที่นะฮะทำอาชีพขายเด็กเอ็นนะฮะมีสมาชิกพรรคที่เปิดร้านเหล้านู่นนี่นั่นอะไรต่างๆก็แล้วแต่มึงครับแต่กูสลิ่มเองเขาไม่ได้สนใจตรงนั้นครับเพราะเขามองที่ผลลัพธ์เขามองที่คนเก่งๆก็คือผลงานนะเขาไม่ได้มองที่ปากดีอย่างเดียวนะฮะปากดีจะเปลี่ยนแปลงประเทศแต่หาอุ้มการบินไทยยังไม่สามารถอุ้มได้ ถ้ามึงบอกว่าสลิ่มห่วงความเจริญนะครับแต่สลิ่มสามารถพูดถึงความเจริญ 8-9 ปีที่ผ่านมาได้โดยที่กีบแม่งไม่รู้หาส้นตีนอะไรเลย นะฮะแน่จริงมึงไม่ต้องใช้ระบบสแกน QR code นะมึงไปที่ไหนก็ได้แต่มึงจะไปจ่ายร้านอาหารที่ไหนก็แล้วแต่มึงจ่ายเงินสดไปแล้วกัน ถ้ามึงไม่จ่ายเงินสดมึงก็ไม่ต้องสแกนมึงถามเลขบัญชีเขา อินเทอร์เน็ตต่างๆมึงก็ใช้แค่ 4G พอมึงไม่ต้องใช้ 5G ถนนหนทางที่เกิดขึ้นใหม่เวลามึงวิ่งเจอถนนหนทางมึงก็วิ่งรอบๆอ่ะวิ่งข้างๆเอา มึงวิ่งล้อเอาอ่ะมึงวิ่งล้อเอาอยู่ข้างๆอ่ะ มันก็ง่ายแค่นั้นแหละนะครับแค่นั้นเองเพราะถ้ามึงไปวิ่งทับถนนที่ลุงตู่สร้างนั่นคือมึงยอมรับไงคือมึงยอมรับว่าลุงตู่เขาสร้างถนนจริงๆไง แล้วมึงไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะสร้างถนนมาให้ใครใช้เหรอคนจะอดตายหมดแล้วพวกกูใช้กันอยู่แล้ว พวกกูใช้กันอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเองกูไม่ได้ง้อให้พวกมึงต้องมาใช้อยู่แล้ว ตอนนี้นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะอ่ะยังไม่พอนะครับมีเพจทุช อู้สนุกมากเลยนะฮะกีบออกมาดิ้นกันเต็มเลยอ่ะ กีบแม่งออกมาดิ้นพล่านกันเต็มเลยนะฮะทุชรีวิวโอ้ยขอบคุณครับพี่ลาลิตา พี่ขอบคุณสำหรับการสมัครติดดาวรายเดือนด้วยนะครับผมนะขอบคุณนะฮะรายได้ทั้งหมดก็จะเอาไปสนับสนุนนะฮะน้องๆนักศึกษาจ่ายค่าเทอมค่าคอนโดนะฮะค่า Hermès หลุยส์วิตตองนะครับผม ก็ผมมีทุนสนับสนุนน้องๆอยู่ประมาณ4คนนะฮะซื้อคอนโดไว้4ห้องนะฮะ น้องๆเขาต้องใช้ตังค์นะฮะเขาต้องใช้ตังค์นะฮะเพราะเราสนับสนุนให้น้องๆเนี่ยนะฮะได้มีชุดนักศึกษาที่ไม่รัดจนเกินไป น้องฟ้าบอกอายานะฮะนะฮะ ชุดรีวิวเขาบอกว่าไม่มีลุ้นไม่ต้องลุ้นเปลี่ยนแปลงที่ประเทศไทยไม่ได้คล้ายเมืองต้องคำสาป พี่บีบอกว่าเอามาจ่ายค่าจ้างพี่บีด้วยนะ พี่บีครับถ้าผมจ่ายค่าจ้างให้พี่บีทั้งหมดที่พี่บีจ่ายมาเนี่ยนะครับนะฮะผมคงต้องเป็นหนี้ตลอดชีวิต นะฮะพี่บีนะฮะพี่บีเอ็นดูน้องเถอะนะฮะ ทุกวันนี้นะฮะพี่บีเขาก็โดนเพ่งเล็งนะฮะเขาบอกว่าพี่บีเนี่ยนะครับเขาบอกว่าพี่บีเนี่ยเป็นคนที่กบมโนเนี่ยจ้างมาเปย์ให้ กูต้องเอาเงินไปจ้างพี่ออยกูต้องเอาเงินไปจ้างพี่บีกูต้องเอาเงินไปจ้างพี่วีเจกูต้องเอาเงินไปจ้างพี่อ๋อยมาเปย์กูอีกมึงคิดว่ากูต้องเสียเท่าไหร่ล่ะ กูนะฮะมีเท่าไหร่ก็ไม่พอกูต้องขายบ้านเลยนะฮะ เพราะพี่ๆเหล่านี้เขาโยนของขวัญมาให้กูเนี่ยนะฮะ คือต้องบอกเลยนะฮะว่านะฮะมันแล้วบางทีบอกว่าโอ๊ยไอ้กบมโนเหรอนะฮะไล่หาเศษตังค์พ่อมึงดิ universe เรือยอชต์อย่างเงี้ย นะฮะกูบอกเลยนะฮะ ยูนิเวิร์สเลยย้อนเนี่ยนะมากกว่าเงินเดือนอีกนะฮะ คือมึงดูด้วยคนที่เขาส่งมาเนี่ยนะครับคือผมถึงบอกไงนะฮะเขาสนุกนะครับเขาอยากส่งเพราะเขาส่งแบบมีความสุขเขาส่งแบบไม่เครียดนะฮะไม่ได้เหมือนช่องมึงนะตั้งกุหลาบ50ดอกแม่งยังปิดกันไม่ครบเลย3ชั่วโมงอ่ะ เพราะอะไรอ่ะนะฮะวันๆมึงไม่ทำอะไรนะฮะพูดไปยิ้มไปขอบคุณครับพี่ เมื่อวานมีพี่คนนึงส่งปูมาให้2ตัวนะฮะผมก็เกรงใจนะครับผมนะฮะผมก็ต้องทำทรงเกรงใจไปก่อนแต่ในใจลึกๆอ่ะพี่ส่งมารีบๆส่งมาได้ไหม พี่ก็บอกไม่ต้องเกรงใจไอ้น้องนะฮะแดกไปด่าไปพี่ก็ใช้คำนี้ โอ้ยขอบคุณครับผมพี่วีเจขอบคุณรถไฟฟ้าความเร็วสูง เมื่อทุสรีวิวเขาบอกว่าอะไรก็ตามที่เป็นความก้าวหน้าของประเทศต้องลุ้นเสมอกูก็ลุ้นเหมือนกันกูก็ลุ้นว่ามึงเมื่อไหร่มึงจะเลิกต้านรถไฟฟ้าความเร็วสูงอยุธยาสักทีควาย นะฮะอะไรที่เป็นความก้าวหน้าของประเทศต้องลุ้นเสมอแต่ถ้าเป็นความดักดานไม่ต้องลุ้นเพราะมันจะจงอยู่ที่นี่ตลอดมึงหมายถึงอยู่พรรคมึงเหรอ ชุดรีวิวนี่มึงยิ่งโพสยิ่งดูโง่นะมึงเนี่ย นะฮะความก้าวหน้าของประเทศสลิมเขาพูดมาทุกไลฟ์นะฮะสลิมทุกช่องแม่งพูดตลอดนะฮะนะฮะกูก็ต้องลุ้นเหมือนกันเพราะอะไรรู้ไหมพี่นวลน้อยขอบคุณครับผมนะฮะเพราะว่า เวลาจะสร้างแลนบิดมึงก็มาค้านจะสร้าง SEC มึงก็มาสร้างมึงจะสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงเนี่ยอีกหน่อยเนี่ยแม่งพี่นั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงจากภาคใต้มาพี่ต้องไปชะลอหยุดที่อยุธยา เพราะว่ารางรถไฟมันจะแหว่งพี่มันจะแหว่งอยุธยาจะไม่มีรถไฟฟ้าความเร็วพี่ก็ต้องลงจากสถานีนี้ใช่เดินอ้อมมานะครับนั่งรถอ้อมมาขึ้นต่อตรงนี้เพราะอยุธยาไม่มีรถไฟฟ้าผ่าน ซวยเลยนะฮะซวยเลยนะครับผม เอาเด็กกะโหลกกะลามาเป็นสส ทำหาแล้วก็แบบทำหาอะไรมึงก็ชมหมดทั้งที่แม่งก็โง่จะตายหานะถามรู้เรื่องมึงคิดว่าด้อมกีบเนี่ยแค่ทุนสำรองมึงยังไม่เข้าใจอ่ะคิดดูแล้วกัน แล้วก็มีหน้ามาบอกว่าไอ้กบมโนมึงหยุดพูดเรื่องผลงานลุงได้แล้วมึงจะพูดไปทำไมเอ้ากูอยากพูดแต่เรื่องของกูทำไมอ่ะ กูไปพูดบนขนคิ้วมึงแล้วไง แหมดักดงดักดานความก้าวนงเข้าหน้าไอ้ควายลุงตู่เขาร่างพรบกิจการอวกาศไปตั้งนานแล้วนะครับนะพี่คนอยุธยาอุ้ยขอโทษพี่ด้วยนะฮะ พี่บอกว่าพี่คนอยุธยาแต่พี่ไม่ได้เลือกพี่ไม่ได้เลือกนะ ขอโทษพี่ด้วยนะครับผมนะฮะแต่ก็ต้องขยี้นิดนึงนะครับพี่เพราะว่าจังหวัดอื่นเขาไปหมดแล้วนะฮะทิ้งจังหวัดพี่ไว้จังหวัดเดียวแล้วนะฮะตอนนี้ โคราชเขาไปต่อไม่รอแล้วนะพี่ พี่เมื่อไหร่จะตามไปฮะ พี่เลิฟขอบคุณครับผม